สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าบ่าววัย 71 สุดดี๊ด๊าขนสินสอดครึ่งล้านแต่งเจ้าสาววัย 32 เผยเหตุยอมแต่งกับรุ่นปู่เมื่อเร็วๆนี้ชาวเน็ตจีนแห่แชร์ภาพงานวิวาห์สุดฮือฮาเมื่อเจ้าบ่าวและเจ้าสาวมีอายุห่างกันเกือบ 40 ปีแถมเจ้าสาวยังหน้าตาสะสวยทำชาวเน็ตต่างพากันคาดเดาเหตุผลของการแต่งงานของคู่รักต่างวัยกันยกใหญ่ตามรายงานพิธีวิวาห์ถูกจัดขึ้นในมณฑลเสฉวนของจีนเจ้าบ่าวมีอายุ 71 ปีส่วนเจ้าสาวมีอายุ 32 ปีซึ่งงานแต่งครั้งนี้มีสินสอดสูงถึง 120,000 หยวนหรือราวๆ 590,000 บาทจากวิดีโอจะเห็นได้ว่าเจ้าบ่าวยิ้มแย้มแจ่มใสเฝ้ารอเจ้าสาวอย่างมีความสุขส่วนเจ้าสาวก็ปรากฏตัวในชุดสีแดงสดกล่าวทักทายญาติและเพื่อนๆด้วยใบหน้ายิ้มแย้มจากคำบอกเล่าของชาวบ้านเจ้าสาวเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วและมีลูกติดซึ่งหลังจากสามีของเธอเสียชีวิตเธอต้องเลี้ยงดูลูกเล็กตามลำพังและมันเป็นเรื่องยากที่จะหาชายหนุ่มมาดูแลแม่ม่ายลูกติดเช่นเธอจนกระทั่งได้พบกับเจ้าบ่าวที่เต็มใจจะดูแลเธอและลูกอย่างดีด้านเจ้าบ่าวนั้นเขาเคยเป็นชายวัยเกษียณที่มีความสุขมีครอบครัวอบอุ่นแต่หลังจากทะเลาะกับลูกสาวเรื่องทรัพย์สินเขาก็เลือกที่จะออกมาใช้ชีวิตตามลำพังจนกระทั่งได้พบกับเจ้าสาวที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตทำให้เขามีความสุขอีกครั้งเขาจึงไม่ลังเลสร้างชีวิตคู่กับเธอซึ่งจากการแต่งงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากชาวบ้านในหมู่บ้านอย่างล้นหลามตอนนี้ฉันมีความสุขมากและยินดีที่จะใช้เงินบำนาญของฉันเพื่อเลี้ยงดูภรรยาและลูกๆของฉันเจ้าบ่าวกล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ